สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่าวันนี้เราจะอยู่ในหน่วยที่แปดนะคะ เป็นการบอกตำแหน่งและก็อันดับที่นั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูเลยนะคะ การบอกลำดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะอ่าอย่างเช่นเป็น อ่าการโยนลูกบอลนะคะ ลงในตะกร้านะคะ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมดกี่ทีมคะอ่าสี่ทีมนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีฟ้า สีแดง และก็สีเขียวนะคะ ส่วนด้านหน้าตะกร้านะคะ ก็จะมีตัวเลขเหมือนสีเหลือง สิบหก ก็คืออะไรคะ อ่าแสดงตัวเลขการโยนลูกบอลลงตะกร้านั่นเองนะคะ สีเหลืองได้ สิบหก แต้มนะคะ สีฟ้าได้ สิบห้า แต้ม สิบสี่ ได้ อ่าขอโทษนะคะ สีแดงได้ สิบสี่ แต้ม และก็สีเขียวได้ สิบเจ็ด แต้มนั่นเองค่ะ อ่าถ้าเกิดว่าครูบอกว่านักเรียนเรียงลำดับจำนวนลูกบอลที่แต่ละทีมโยนลงตะกร้านะคะ จากมากไปหาน้อยอ่านะคะ จะเรียงได้อย่างไรนะคะ จากมากไปหาน้อย ก็มีเลข สิบหก สิบห้า สิบสี่ และก็ สิบเจ็ด ถ้าเรียงจากมากไปหาน้อยก็จะเป็นอะไรคะ อ่าก็ต้องเป็น สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า และก็ สิบสี่ นะคะ หรือจะบอกว่าสีเขียว สีเหลือง สีฟ้า และก็สีแดงนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูกันต่อนะคะ การแข่งขันโยนลูกบอลลงตะกร้านะคะอ่าจะเป็นรูปเดิมนะคะอ่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า สีเขียวโยนลูกบอลลงตะกร้าได้มากที่สุด สิบเจ็ด ลูกนะคะ ดังนั้นสีเขียวได้อันดับที่เท่าไหร่คะ อ่าได้อันดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะเพราะโยนได้สิบ สิบเจ็ดลูกนะคะ ต่อไปค่ะ สีเหลืองโยนลูกบอลลงตะกร้าได้มากที่สุด สิบหก ลูก ดังนั้นสีเหลืองได้อันดับที่เท่าไหร่คะ อ่า ได้ลำดับที่สองนั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในอ่า อันที่สามนะคะ ก็คือสีฟ้าโยนลูกบอลลงตะกร้านะคะ ได้มากที่สุด สิบห้า ดังนั้นสีฟ้าอยู่อันดับที่เท่าไหร่คะ อ่า ก็คืออยู่อันดับที่สามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สีแดงโยนลูกบอลลงตะกร้าได้น้อยที่สุด สิบสี่ ลูกนะคะ ดังนั้นสีแดงได้ลำดับที่เท่าไหร่คะ อ่า ได้ลำดับที่สี่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดมาบ้างนะคะอ่ามีผู้ชายนะคะ ถือตะกร้าอยู่นะคะ แล้วก็มีแก้วตาคนที่หนึ่งนะคะ คนที่สองก็จะเป็นปอ คนที่สามก้อง คนที่สี่ฟ้า และคนที่ห้าแพรนะคะ ทั้งสี่ทั้งห้าคนนะคะอ่าโดยที่มีกติกาว่าคนที่โยนลูกบอลไปแล้วนะคะ ให้ไปต่อท้ายแถวนะคะ อย่างเช่นแก้วตาโยนฟุตบอลไปแล้วก็จะไปต่อหลังแพรนั่นเองค่ะ อ่านะคะ จากรูปเมื่อกี้นะคะอ่าเรามาดูซิยืนแถวนะคะ ยืนเข้าแถวเรียงหนึ่งในการโยนลูกบอลดังนี้ แก้วตานะคะ จะเป็นคนโยนลูกบอลเป็นคนที่หนึ่งนะคะ ส่วนปอก็จะโยนลูกบอลเป็นคนที่สองนะคะ ก้องคนที่สามฟ้าคนที่สี่และคนที่ห้าก็จะเป็นแพรนั่นเองค่ะ อ่าเขาบอกว่าคนที่หกนะคะ จะโยนลูกบอลเป็นคนที่หกเนี่ยคือใครนะคะ คนที่จะโยนลูกบอลเป็นคนที่หกคือใครอ่านักเรียนตอบว่าใครคะ ต้องเป็นใครคะ หลังจากแพรก็ต้องเป็นอ่าก็คือแก้วตานั่นเองนะคะ เพราะว่าแก้วตาโยนเสร็จปุ๊บไปต่อหลังแพรนั่นเองค่ะอ่ามาดูคนที่จะโยนลูกบอลเป็นคนที่เจ็ดคือใครคะ ใครที่ยืนเป็นคนที่เจ็ดนะคะ เมื่อกี้แก้วตาเป็นคนที่หกเพราะฉะนั้นคนที่ยืนต่อจากแก้วตาก็คือใครคะอ่าปอนั่นเองค่ะ แสดงว่าคนที่จะโยนลูกบอลเป็นคนที่เจ็ดนั่นก็คือปอนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะจะจากรูปนะคะจะมีลูกฟุตบอล ลูกตะกร้อ ลูกวอลเลย์บอล ลูกเทนนิส และก็ลูกปิงปองนะคะ จากรูปนะคะเขาบอกว่าถ้าครูกำหนดให้ชั้นล่างสุดนะคะเป็นชั้นที่หนึ่งนั่นก็คือชั้นที่บรรจุลูกปิงปองนะคะเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะกำหนดมาให้นะคะเรามาดูซิว่าเขาจะถามอะไรเราได้บ้างนะคะค่ะ จากรูปเมื่อกี้นะคะ เราลองมาเรียงลำดับดูนะคะอ่าลูกปิงปองนะคะจะอยู่ชั้นที่หนึ่งนะคะ ถัดมาก็จะเป็นลูกเทนนิสนะคะ อยู่ชั้นที่สอง ต่อไปลูกวอลเลย์บอลจะอยู่ชั้นที่สามนะคะ ลูกตะกร้ออยู่ชั้นที่สี่ส่วนลูกฟุตบอลจะอยู่ชั้นที่ห้านะคะ จะเป็นชั้นบนสุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับชั้นนะคะจากชั้นล่างไปสู่ชั้นบนนะคะทีนี้หลังจากนี้นะคะ เราจะลองไปทำแบบฝึกหัดดูกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดที่หน้าที่ห้านะคะอ่าจากรูปนะคะเด็กกำลังกระโดดไกลมีปูนมีดั้งมีบุ้งและก็มีโต้งนะคะซึ่งตามกติกาก็คือใครที่กระโดดไกลได้ที่สุดได้ไกลที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะคะอ่าเรามาดูเลยค่ะอ่าคำถามก็ถามว่าใครกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่หนึ่งคะ อ่าเราตอบใครเอ่ยอ่าโต้งนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ใครกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สองนะคะ หลังโต้งก็จะเป็นใครคะอ่าบุ้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ใครกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สามนะคะ ซึ่งคนที่ได้ที่สามเนี่ยจะได้เป็นเหรียญทองแดงนะคะ ใครคะ อ่าก็คือดังนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครได้เหรียญทองแดงคะ อ่าก็คือดังนะคะ ส่วนใครได้เหรียญทองเอ่ย คนที่ได้เหรียญทองก็คือคนที่ได้อันดับที่หนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือใครคะ โต้งนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ใครได้เหรียญเงินคะ คนที่ได้เหรียญเงินก็คือคนที่กระโดดได้เป็นอันดับที่สองนะคะ ก็นั่นก็คือ บุ้งนั่นเองค่ะ นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่หกนะคะอ่าเรามาดูจากรูปเลยนะคะ เป็นการแข่งขันวิ่งเก็บของนะคะอ่าซึ่งในวงกลมนะคะเป็นสิ่งของที่นักกีฬาแต่ละสีเก็บได้นะคะ ผู้ที่เก็บของได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะคะอ่าเรามาดูสีแดงนะคะอ่าสีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะอ่านักเรียนก็นับเลยนะคะ อ่านับได้เลยนะคะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แสดงว่าสีแดงเก็บของได้กี่ชิ้นคะอ่าแปดชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สีเหลืองวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้น นักเรียนก็นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะ เราก็เขียน เจ็ดไปเลยค่ะ ส่วนนะคะ อ่าข้อถัดมาก็คือสีเขียววิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ อ่าเราก็ทำการนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็คือสีเขียววิ่งเก็บของได้ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ ส่วนสีสุดท้ายก็คือสีฟ้านะคะ วิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้เท่าไหร่คะอ่า สิบชิ้นนะคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะ สิบ ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โจทย์ถามต่อว่าสีแดงได้อันดับที่เท่าไหร่นะคะ สีแดงได้แปดชิ้นนะคะ ได้ลำดับที่เท่าไหร่คะอ่าได้ลำดับที่สามนะคะ ส่วนสีเหลืองค่ะ สีเหลืองได้ลำดับที่เท่าไหร่คะ สีเหลืองได้อ่าเจ็ดชิ้น ซึ่งน้อยที่สุดก็ต้องอยู่อันดับที่สี่ค่ะอ่าอยู่อันดับที่สี่นะคะอ่าต่อไปดูต่อค่ะ สีเขียวนะคะ ได้อันดับที่เท่าไหร่คะ สีเขียวได้เก้าชิ้นนะคะ ก็คือได้อันดับที่สองนั่นเองค่ะ ส่วนสีฟ้านะคะ สีฟ้าได้ทั้งหมดสิบชิ้น ได้อันดับที่เท่าไหร่คะอ่าได้อันดับที่หนึ่งนั่นเองค่ะอ่าจากนั้น นะคะให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดนะคะอ่านะคะจากรูปนะคะจะมีชั้นที่หนึ่งวอลเลย์บอลนะคะ ชั้นที่สองบาสเกตบอลนะคะ ชั้นที่สามปิงปอง ชั้นที่สี่แบดมินตัน และก็ชั้นที่ห้าฟุตซอลนั่นเองนะคะอ่ามาดูคำถามเลยนะคะ เขาบอกว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลจัดขึ้นที่ชั้นที่เท่าไหร่คะวอลเลย์บอลอยู่ชั้นที่เท่าไหร่คะอ่าก็คือชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะคะอ่าดูคำถามถัดมาค่ะ การแข่งขันปิงปองจัดขึ้นที่ชั้นที่นะคะอ่าปิงปองนะคะ อยู่ชั้นที่เท่าไหร่คะอ่าอยู่ชั้นที่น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 ะคะ อยู่ชั้นที่สามนะคะ นี่ปิงปองอยู่นี่นะคะ ต่อไปค่ะ ชั้นบนสุดจัดแข่งขันกีฬาอะไร ชั้นบนสุดแข่งอะไรคะอ่าฟุตซอลนั่นเองนะคะ ส่วนถัดมานะคะเขาบอกว่าพรนิภาจะไปเชียร์เพื่อนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตันนะคะ พรนิภาต้องขึ้นไปที่ชั้นใดอ่านี่ไงแบดมินตันอยู่ชั้นที่เท่าไหร่คะอ่าชั้นที่สี่นั่นเองค่ะอ่าส่วนข้อสุดท้ายนะคะเขาบอกว่ากองเชียร์ที่ขึ้นไปเชียร์กีฬาฟุตซอลนะคะของทีมตนเอง และต้องการมาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลต่อนะคะ ต้องเดินลงมาชั้นไหนนะคะอ่าต้องเดินลงมาอ่ากี่ชั้นนะคะอ่าจากฟุตซอลลงมาหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น และก็สี่ชั้นนะคะ ต้องเดินลงมากี่ชั้นคะ สี่ชั้นนั่นเองค่ะอ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ เกี่ยวกับการแสดงสิ่งต่างๆ ตามตำแหน่งและก็อันดับที่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ